เราใช้ tfex เนี่ยในการ Hedging ได้นะ
ใช่
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าว่า Hedging ยังไงได้บ้าง เผื่อแบบเป็นเป็นความรู้ครับ
คือ อันนี้จากสถานการณ์จริงเลยนะคะ
อืม
สถานการณ์ของเพื่อนสมาชิกหลายท่าน คือโดยหลักๆแล้วอ่ะทุกคนจะมีพอร์ตหุ้นลงทุนเนาะ
อืม
ของตัวเอง ในนั้นก็จะประกอบไปด้วยหุ้นหลายๆตัวตามที่เขาเลือกสรรมา คราวนี้มันจะมีปัจจัยที่ไม่ได้มีเหตุบอกอะไรล่วงหน้ามากนัก อย่างล่าสุดคือ อ่า มีธนาคารล้มไปและต้องการความช่วยเหลือจากธนาคารกลางของเขา ปัจจัยอันนี้เป็นปัจจัยที่กระทบทุกคนทั้งโลก แปลว่าไม่มีใครเลี่ยงได้ แล้วกระทบเราเหมือนกัน แล้วตลาดเปิดมาไหลลงไหลลงไหลลง เพราะว่าทุกคนรู้สึกว่าสถานการณ์มันไม่ดีเลย แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ จะขายหุ้น cut loss มันก็หุ้นเราโดยพื้นฐานมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่ว่า เอ่อ sentiment ตลาดมันไม่ดี ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือเพื่อไม่ให้พอร์ตของเราสั่นคลอนมากจากราคาหุ้นที่มันเปลี่ยนไปโดยฉับพลันเนี่ย เราใช้ tfex short มันลงมา เพื่อให้เราอ่ะอย่างน้อยอ่ะเรามีของเราหนึ่งในของสองสิ่งที่เรามีเคลื่อนที่ไปทางเดียวกับตลาด
อืม
แล้วเมื่อตลาดเริ่มเริ่มเริ่มที่จะชะลออาการอย่างนี้ละเริ่มทุกคนเริ่มตั้งสติได้แล้วใช้คำนี้เลย ด้านเนี้ยค่ะเขาจะไป support พอร์ตหุ้นหลักของคุณไว้ไม่ให้เขาร่วงลงมากระแทกปึ้ง
อืม
เออ คุณจะมี เอ่อ รายได้อะกำไรละกันจากด้าน short เป็น buffer เล็กๆ อุ้มพอร์ตของคุณไว้ เพราะว่ามีคุณพี่ท่านหนึ่งอันเนี้ยเป็นสมาชิกผู้ใหญ่หน่อย เขาจะเงียบๆ นานๆจะมีคำถามที แล้วมีพอเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยเราจะห่วงเพื่อนสมาชิกที่เงียบ เป็น เป็นกลุ่มแรกนะคะ ฉะนั้นเขาพอท้ายตลาดเขาบอกมาว่าเนี่ยเขา short ตามมา แล้วเขาก็บอกว่าเงินก้อนเนี้ยเขาจะเอาไปซื้อหุ้นตัวที่เขาชอบแล้วนะ จบเขาปิด position short ละเขาต้องการแค่นี้ ก็เนี่ยอันนี้คือวิธี
อืม
hedge อย่างนึง เขาไม่ต้องขายหุ้นเดิมในพอร์ตเขาออกมาเลย เพื่อที่จะต้องไปซื้อตัวไหนอะไรใหม่ ก็ใช้วิธีเนี่ยก็ได้เหมือนกัน แปลว่าเงินสะสมของเขาไม่ถูกควักออกมาใช้เพิ่ม
อืม
เขาได้หุ้นเพิ่ม
อืม
ในสิ่งที่เขาต้องการ ด้วยการเคลื่อนที่ไปด้านเดียวกับตลาดให้ได้แค่นั้นเอง
ครับ แล้วก็แชร์เพิ่มเติมนะครับ สำหรับใครเนี่ยที่มีการถือหุ้นที่อยู่ใน Single Stock Future เนี่ย คุณสามารถเล่นในฝั่ง short หรือทำ block trade ในฝั่ง short ถามว่าเฮ้ย
ใช่
ทำไมถึง ถึงต้องทำอย่างนั้นล่ะ คุณอย่าลืมนะครับว่าในการลงทุนในหุ้นเนี่ย มันมีปันผล
อือฮึ
ทุกครั้งที่ปันผลเนี่ย มูลค่ามันถูกแจกไปที่คนถือหุ้นทั้งหมด เท่ากับมูลค่าของหุ้นเนี่ยมันลดลง คือก่อนที่มันจะลดลงเนี่ยราคามันก็จะลงมาด้วยนะครับ ทุกครั้งเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าการประกาศ เอ็กซ์ ดี นะครับว่าจะปันผลวันไหนเนี่ยหุ้นคุณจะถูกปรับลงมานะครับ
ใช่
ก็คือราคาคุณจะถูกลง
อือฮึ
คำถามคือถ้าคุณรู้อย่างนั้นว่าราคาหุ้นจะถูกลงทำไมไม่ short tfex
ไม่ short
เพื่อที่จะได้กำไรทั้งปันผลที่คุณมี แล้วก็ขา short ของ tfex ที่เป็น Single Stock Future เนี่ยมาด้วย มันมันคำถามคือถามว่าเฮ้ยคุณคุณต้องเสียอะไรก่อน
ใช่
สิ่งที่คุณผมมองว่าคุณไม่ได้เสีย แต่คุณอาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มเพื่ออยู่สถานะฝั่ง short เสียก่อน
อือฮึ
และหลังจากนั้นเนี่ยคุณจะได้ผลตอบแทนของมันเนี่ยกลับมา ถ้าคุณเก็งที่ว่าเฮ้ยหุ้น เอส ซี บี อ่ะปันผลเนี่ยเดี๋ยวเจ็ดบาทแน่ๆเลย
อืม
ทำไงล่ะเจ็ดบาทเนี่ยไม่อยากเสียเจ็ดบาทที่มันไดดูดลงมาเนาะเราก็บอกว่าก็
<chuckles> ใช
short ก่อนสิครับก็ง่ายๆเลยครับ
่ อะฮะ ถูก เออ แล้วก็ในตัวพิมพ์ฟ้าค่ะ นอกจากพิกัดการเคลื่อนที่ของ เอส ห้าสิบ ต่างๆแล้วอะ เราเลือกหุ้นที่เป็น มันเป็นการบ้านของเราใช้คำนี้ละกันว่าหุ้นที่เหมาะจะ block trade ทั้งด้าน long แล้วด้าน short ออกมาให้
ครับผม
เนี่ยค่ะตรงท่อนบนของพิมพ์ฟ้าจะเห็นว่าที่เราจะเห็นเป็น block trade แล้วก็ slash ดี ดับเบิลยู อันนี้เลือกได้ตามเพื่อนๆคนไหนสะดวกนะคะ คนไหนสะดวก block trade เลือก
ครับ
block trade ไป เราก็จะมีหุ้นที่เป็นเหมาะกับ block trade หน้าฝั่ง long อ่า แล้วก็หุ้นที่เป็น block trade หน้าฝั่ง short อืม แล้ว เอ่อ หุ้นพวกนี้ค่ะ ตอน ตอนวันอาทิตย์เราจะมีคลิปอธิบายด้วยว่าถ้าเรามองการเคลื่อนที่ทางเทคนิคหรือการเคลื่อนที่ของราคา เรามองเห็นจังหวะแบบไหน แล้วก็เราจะสรุปพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นๆมาให้ด้วยว่า ณ ปัจจุบันเรื่องราวเขาอยู่ประมาณนี้นะ เราถึงมองเป็นด้าน long หรือว่าเราถึงมองเป็นด้าน short อ่ะ แล้วก็จะมีการอัปเดตหุ้นกลุ่มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ทุกๆวันเราจะอัปเดตให้ว่า โอเค เรายังแบบ hold long ถือ long ตัวนี้อยู่นะ หรือว่าตัว short เราสลับตัวนะคะ เปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวนี้อะไรก็ว่าไป สามารถใช้ได้ทั้ง เอส เอส เอฟ คือ Single Stock Future หรือถ้าเพื่อนคนไหนสะดวกซื้อเป็นบล็อก ก็คือทีละ ยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อย สัญญาขึ้นอยู่กับราคาของหุ้นแม่เนาะ ก็ใช้เป็นทาง block trade ได้ค่ะ
ครับผมอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าช่วงบนเนี่ยอาจารย์เขาแบ่งชัดเลยว่าอ่ะเป็น Block Trade Single Stock Future ช่วงกลางเนี่ยเป็นเซ็นห้าสิบแล้วก็ข้างล่างเนี่ยเผื่อไปด้วยสำหรับใครอยากลงทุน ดี ดับเบิลยู นะครับผม่
ใช
ก็จะมีด้วยนะครับก็ครบแหละเราก็อย่าลืมนะครับถ้าเกิดพิมฟ้าใช้ดีนะครับผมว่าเราสามารถกระจายการลงทุนได้นะคือหมายความว่าอะไรหมายความว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องเล่นอย่างเดียว
ใช่ อืม
คุณสามารถอยู่ในตลาดได้การกระจาย อ่า พอร์ตเนี่ย หรือถ้าใช้ภาษายากๆคือ asset allocate ซึ่งมันยากไป เราไม่ใช้เนาะ
<chuckles>
นะครับ ก็คือการกระจายการลงทุนเนี่ย เพราะว่าทุกสินทรัพย์เนี่ยมันมีขึ้นลงไม่เหมือนกัน อย่างบางคนบอกว่า เฮ้ย ฉันถือหุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถือทอง สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะเผื่อแบบว่า อ่ะ เกิดแบงค์ล้ม ทองฉันน่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังพยุงพอร์ตได้อยู่นะ
อือฮึ
อืม ก็แล้วแต่ท่านจะจัดการ แล้วก็ทางฝั่งของทาง เอ่อ แลบหุ้นเนี่ย มีการ เอ่อ ให้ข้อมูลทาง asset allocate ด้วยใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงบ้างครับอาจารย์
เอ่อ มีค่ะ คือทางเราอะมักจะ เหมือนคล้าย ๆ ว่า ออกเป็นเหมือน เหมือน เหมือนเพื่อนบอกเพื่อนเนาะ เพื่อนเตือนเพื่อนว่า โอเค สำหรับหุ้นกลุ่มที่มีลักษณะเคลื่อนที่หวือหวา เอ่อ ทุกคนมี มีได้นะ เขาไม่ผิดนะ เพียงแต่ว่า เออ จำกัดให้อยู่ปริมาณเท่านี้ไหม ไม่เกินเท่าไรเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต แล้วก็หุ้นที่เคลื่อนที่แบบนิ่ง ๆ เป็นรอบ หรือว่าให้ปันผลเป็นเท่าไรดีเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต แล้วในอย่างสมมุติว่า อย่างตอนที่ข่าวไม่ค่อยดีออกเป็นปัจจัยลบเนี่ย สิ่งที่เราบอกกันกลางคืนเลยก็คือ short ได้นะคะ ใช้ tfex เนี่ย ในเมื่อคุณไม่เหลือทางเลือกอะไรแล้ว พรุ่งนี้ตลาดเปิดเนี่ย รู้แน่แล้วว่ามันจะลง อืม ก็ถ้าคนไหนสะดวกเป็น Open Short เอส ห้าสิบ สัญญาพวกนี้เปิดไป เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาพิกัดไว้ให้ตอนเช้า หรือถ้าเพื่อนคนไหนสะดวกใจเป็น ดี ดับเบิลยู เราเลือก ดี ดับเบิลยู Short เผื่อไว้ให้ สองสาม ตัว ทุกคนมีสิทธิ์ ทุกคนอยู่ในตลาดแบบมีทางเลือก ไม่ว่าเกิดอะไรก็ตาม คุณ คุณปรับตัวขยับไปกับสิ่งนั้นๆได้ แล้วก็ปกป้องพอร์ตคุณได้ ด้วยเนี่ย ด้วยเครื่องมือต่างๆที่ตลาดออกแบบมาให้เนี่ยค่ะ แล้วก็มี มีการบ้านของเรากับตัวเลือกทางแลบหุ้นช่วยเป็นเหมือนแบบเหมือน จี พี เอส นำทางอะว่าไป ไป ไปทางนี้ก่อนไหม ดูคลื่นลมมัน มันแรงนะ มาหลบตรงนี้ก่อน หรือไม่ก็แบบ ฮัลโหลทุกคน กางร่มขึ้นมา ฝนสาดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกอย่างคือ
นะครับก็จะมีครับผม
อ่ะ ขอโทษค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
คืออีกอย่างคือเนื่องจากว่าในแลบหุ้นนะคะ อ่า ทีมแลบหุ้นทุกคนน่ะ สิงสู่อยู่ในห้องไลน์นั้นตลอดเวลานะคะ เอ่อ จุดธูปเรียกเราก็มา ฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าเกิดอะไรขึ้นจะไม่มีคนเตือน ไม่ว่าระบบเตือนหรือเกิดเรื่องอะไรก็ตามในตลาด เพียงแค่คุณจุดธูปด้วยการแท็กชื่อพวกเรา เราจะโผล่มาค่ะ
เราจะมีคำตอบทุกๆกรณีนะครับผม
ใช่